สบายดี สบายดี FC บ่าวแพงเบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้อง นี่บ่าวแพงก็เลี้ยงงัวพี่น้อง จูงงัวกินหญ้าตามคันนาพี่น้อง เพราะว่าบ่มีโคกไปเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าดโธ่ หึมๆๆๆ มาแล้วพี่น้อง ฟังเสียง ฟังเสียง กะมื้ออื่นก็สิเป็นงานบุญห่อข้าวเนาะพี่น้อง ห่อข้าวเป็นประเพณีลาว ยายอ้วนมื้อแลงนี่ก็สิเข้ามาบ้านพี่น้อง เข้ามาห่อข้าวเตรียมเนาะ สิได้ยายห่อข้าว เป็นประเพณีเนาะ พี่น้องทางอีสานเพิ่นก็คือสิคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ห่อข้าวสาก อันนี้เป็นห่อข้าวน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ห่อครั้งที่สองสิเป็นห่อข้าวใหญ่ น่าสิแม่นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นี่ก็มาเลี้ยงงัวพี่น้อง จูงงัวกินหญ้า บ่าวแสงเลี้ยงอยู่พุ้น บ่าวแสงเลี้ยงเป็นหมู่ บ่าวแพงก็จูงได้ทีละโตเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่มีโคกไปเลี้ยง แพงก็มาเลี้ยง นี่ จูงกินตามคันนานี่แหละพี่น้องเนี่ย งัวกินหญ้า เพราะว่าตามเดิ่นกะหญ้ากะเบิดเนาะพี่น้อง เดิ่นบ้านบ่าวแพงกะหญ้ากะเบิด กะมาจูงกินนำ นี่ ถ้าหญ้าแถวคันนานี่หลายอยู่พี่น้อง มันบ่ค่อยได้ไปเลี้ยง ก็จะมาจูงกินเอา นะ แดดสองมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย ข้าวบ่าวแพงก็เริ่มแตกกกแตกกอ แตกกอใหญ่ส่ำใดก็เห็นกลางป่างเนาะพี่น้อง เพราะบ่าวแพงดำนาห่างเนาะ แตกกอบักใหญ่นี่ก็จะเห็นเป็นร่องเป็นแถวเป็นแถว บ่าวแพงดำนาห่าง อิ่มแล้วบ่ คือย่างตลอดแท้ เลี้ยงแบบนี้แหละพี่น้อง เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่บ้านเฮากะบ่มีหยังเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวแพงก็ได้เลี้ยงไป มีงัวมีควายให้เลี้ยงก็เลี้ยง ไคกว่าบ่มีหยังเลยเนาะพี่น้องเนาะ มีงัวมีควายไคแน่ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ได้ ไคกว่าบ่มีสัตว์เลี้ยง บ่มีหยังเลี้ยงพี่น้อง ถ้ายามลำบากมาก็พอแก้ไขได้เนาะพี่น้อง ยามจำเป็นมางัวควายก็พอแก้ไขได้ เทื่อก็ยามจำเป็นก็พอได้ขายนะครับ งัวก็หลายโตพี่น้อง จูงกินได้ทีละโตเนาะ กินเป็นตาแซ่บ บางโตก็จูงบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าบ่เคยกินหญ้าเนาะ อาจสิไว กินแต่ต้นข้าว จูงเข้ามาก็บ่สนหญ้าพี่น้อง อยากกินแต่ต้นข้าว ก็เลือกจูงพี่น้อง ตัวที่ฮู้ๆแน่ หรือว่าบ่กินต้นข้าวหลายปานใดเนาะ เลือกจูงพี่น้องเอ้ย ตัวที่ไวๆแน่ก็ให้กินอยู่ตามเดิ่น บ่เอามาพี่น้อง บ่าวแพงก็กักน้ำไว้แล้วพี่น้อง เพราะว่าบ่ฮู้ฝนสิเซาตกมื้อใด เอาในนาบ่าวแพงก็เขียวขึ้นแล้ว ตอนแรกบ่าวแพงบ่คิดว่าสิงามส่ำนี้พี่น้อง ก็งามเติบอยู่เนาะ งามเติบ บ่าวแพงตอนแรกคิดว่า โอ้ย บ่าวแพงเบิ่งบ่ได้ คิดว่าสิบ่งาม ก็งามเติบอยู่เนาะพี่น้อง ข้าวก็งามขึ้นมาอยู่ เลี้ยงงัวแล้วก็สิไปสอนพี่น้อง สิขึ้นไปสอนกับสาวแพงเนาะ สอนกุ้งมาก้อยแลง พากันเว้ากันไว้กับสาวแพง จูงงัวกินหญ้าแล้วก็สิมาสอนกุ้ง สาวแพงก็ช่วงนี้ก็บ่ค่อยไปทางใดพี่น้อง เลี้ยงงัวเลี้ยงควายกับบ่าวแสง นี่แหละนะ ไฮ่นา คันยามแล้งแล้วเลี้ยงง่ายเนาะพี่น้องเนาะ งัวบ่าวแพงนี่สิมาเฮือนเองพี่น้องเอ้ย บ่ยากไปหา ปล่อยไปแล้วก็มากลับบ้านเอง มาเข้าคอกเอง ปล่อยไปก็ ถ้าควายนี่ยากพี่น้องเอ้ย บ่อยากกลับ ปล่อยแล้วเสียเลย ถ้างัวบ่าวแพงนี่มาง่ายเนาะพี่น้องเนาะ เลี้ยงง่าย ยากตั้งแต่ยามนี่แหละพี่น้อง ยามนานี่แหละงัวนี่ ถ้ายามแล้งแล้วปล่อยเบิดแล้งก็มาเองพี่น้อง บ่เคยไปค้างคืนเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาคอกเอง คือว่าฮู้ความอยู่เนาะพี่น้อง ฮู้จักคอก แต่ว่าควายบ่าวแพงนี่บ่ฮู้ความพี่น้องเอ้ย บ่จักกลับ ไปเลยๆ จนเสีย จูงก็บ่เฮิงก็อิ่มเนาะพี่น้อง กินเป็นตาแซ่บแท้ๆ บวบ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  ตัวนี้สิบ่อ้วนเนาะพี่น้องเนาะ จ่อยแน่ ตัวอ้วนอยู่เทิง มา มา มาพี่ เขียว เริ่มเขียวขึ้น มีไฮ่นี่บ่งามพี่น้อง ไฮ่ใหญ่นี่ หญ้าหลายเนาะ ก็เลยบ่งามปานใด บ่าวแสงก็ນັ່ງເຝົ້າຢູ່ພີ່ນ້ອງ ເຝົ້າງົວ ປ່ອຍງົວລ້ຽງ. บ่าวแพงก็เอามาจูงนำ บ่าวแสงก็นั่งเฝ้าเลี้ยงไปนำ คนละหน้าที่เนาะพี่น้อง คนละหน้าที่เดียว คนละหน้าที่แต่หน้าที่เดียวกัน <laughs> อยู่คนละหม่องนะพี่น้อง แต่หน้าที่เดียวกันคือเลี้ยงงัว จูงแล้วบ่าวแพงก็สิไปสอนห้วยพี่น้อง เจอกันอยู่ห้วยเด้อบาดนี้ นี่ก็มาฮอดเถียงบ่าวทัดแล้วพี่น้อง สิลงสอนหนองเพิ่นมากับสาวแพง
แม่นแล้วพี่น้อง
เตรียมตัว
สอนน้องเพื่อนบ่าวกัปตัน เชียร์ว่าสอนมาหลายเด้อ สิถ่ากินอยู่เฮือนว่าซะ
ลงหนอง พี่น้อง ลงหนอง สิมา บ่าวแพงกับสาวแพงมาดำนาซอยเพิ่นพี่น้อง มื้อนี้สิมาสอนหนองเพิ่น ลงไปพี่น้อง ไปพี่น้อง ลงบาดนี้ ลงหนอง บ่ฮู้ว่าสิได้หลายหรือสิได้น้อยพี่น้อง เจ้าของหนองต้องย่างก่อนพี่น้อง โหยเขาไปสุดทางแล้วเจ้าของหนองนะ โอ้ หว่านเขาเลาะไปสุดทางพู้นพี่น้อง เป็นพิธีเพิ่นเนาะ ก่อนสิลงหนองเพิ่น เพิ่นเฮ็ดเอาพิธี โหยข้าวเปลือกสุดหนอง นี่ก็คือพิธีเจ้าของหนองเพิ่น ต้องโหยข้าวเปลือกไปตามหนทางพี่น้อง
โอ้ย เกลือแน่แต่บ่ค่ะ
โหยลงไปเรื่อยๆ จนฮอดหนองเพิ่นพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็สอนมันจังสิหมานเนาะพี่น้องเนาะ ได้บาทละเคิ่งกะต่าเพิ่นว่า ถ้าเพิ่นเฮ็ดพิธีนี่แล้ว กะถ้าเบิ่งพี่น้อง เพิ่นสิโม้บ่หรือสิโตจริง
เอาเอง
อ้าว บ่สุดทางซ้ำพี่น้อง ฮอดแต่เคิ่งทางห้อยกะต่าละบาดนี้ แล้วกันได้สิได้กุ้งมื้อนี้ บ่าวแพงอยากกินก้อยกุ้ง นี่จะฮอดหนองแล้วพี่น้อง หนองเพิ่น หาอยู่หากิน ใส่เบ็ดกบคือสิถืกดีเนาะ แต่แคมป่า ฝนตกมาหาเยื่อง เจ้าว่ากบมีแต่โตใหญ่ๆ เจ้าเคย ไฟมันสัตว์อยู่นี่
บ่ได้ยินบ่ตับ
นี่ค่ะ ครับ มาเฮ็ด
แซ่บๆ เลยวะ กุ้งตะปูละเบิ่ง แม่นอีหลี โอ้ย
ถืกตะปู
แล้วมางับตะปู
สิลงหนองแล้วพี่น้อง หนองนี่ต้องมีปลาค่อใหญ่ถืกแยงบ่าวแพงแน่นอน ว้าว พี่น้อง
เอ้า บกแล้วนะ พอดีสอนว่ะ
แม่น
พูนหัวมันแม่นอีหลีพู้น
ส่วนปลาคูเขาจะมาพี่
นี่ก็มาฮอดเถียงบ่าวทัดแล้วพี่น้อง สิลงสอนหนองเพิ่นมากับสาวแพง
แม่นแล้วพี่น้อง
เตรียมตัว
สอนน้องเพื่อนบ่าวกัปตัน เชื่อว่าสอนมาหลายเด้อสิถากินอยู่เฮือนว่าซะ
ลงหนอง พี่น้องลงหนองที่มา บ่าวแพงกับสาวแพงมาดำนาซอยเพิ่นพี่น้อง วันนี้สิมาสอนน้องเพิ่น ลงไปพี่น้อง ไปพี่น้องลงบัดนี้ลงหนอง บ่ฮู้ว่าสิได้หลายหรือสิได้น้อยพี่น้อง เจ้าของน้องต้องย่างก่อนพี่น้องโห้ยเขาไปสุดทางเจ้าของน้องนะ โอ้ หว่านเขาเลาะไปสุดทางพี่น้องเป็นพิธีเพิ่นเนาะก่อนสิลงหนองเพิ่น เพิ่นเฮ็ดเอาพิธี โห้ยเขาเปลือกสุดหนอง นี่ก็คือพิธีเจ้าของหนองเพิ่น ต้องโห้ยข้าวเปลือกไปตามหนทางพี่น้อง
โอ้ยเกลือแน่แต่บ่ค่ะ
โห้ยลงไปเรื่อยๆจนฮอดหนองเพิ่นหมดแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วก็สอนมันจังสิมานเนาะพี่น้องเนาะ ได้บาทละครึ่งกระตาเพิ่นว่าถ้าเพิ่นเฮ็ดพิธีนี่แล้ว กระถาเพิ่งพี่น้องเพิ่นสิโม้บ่หรือสิตัวจริง
เอาเองนะ
อ้าวบ่สุดทางซ้ำพี่น้อง ฮอดแต่ครึ่งทางหอยกระตาละบาดนี้ และเอากันได้สิได้กุ้งมื้อนี้
สอนหลายๆบาท
บ่แพงอยากกินก้อยกุ้ง นี่จะฮอดหนองแล้วพี่น้อง น้องเพิ่น หาอยู่หากิน ใส่เบ็ดกบคือสิถือดีเนาะแต่แคมป่า ฝนตกมาหาเยี่ยงเจ้ากบมีแต่ตัวใหญ่จะเคย ไผ่มันสัตว์อยู่นี่
บ่ได้ยินตับ
เพราะว่าอันนี้ค่ะครับมาเห็ดไปเลย
แซ่บแซ่บเคยวะ กุ้งกับปูละเบิ่งแม่นอีหลีโอ้ย
ถือกระปู
แล้วมางับกระปู
ลงน้องแล้วพี่น้อง น้องนี่ต้องมีปลาคอใหญ่ถือแยงเบาแพงแน่นอน ว้าวพี่น้อง
เอ้าบกเลยนะผู้ที่สอนว่ะ
แม่น
พูนหัวมันแม่นอะไรถูก
ส่วนปลาปูเขาจะมาพี่ เจ็บกลัวมือกล้องจะแท้ ถอยไปตัวมันโลด
<laughs>
น้องมาแล้ว
บาทที่หนึ่งพี่น้อง
บาทที่หนึ่งพี่น้องมาเบิ้งอย่าลงมาให้ ก้อยกินก้อยกุ้งมือแรง
สายถืออยู่บ่
ปล่อยไปซิวน้ำเด้อ
เพราะว่ายังมาสิมันมืดมันจึงถือว่ะบ่าวแพงมาถ่าไปสมง
อู้พี่น้อง มันอยู่พี่น้อง กุ้งกุ้งกุ้ง ทั้งกุ้งทั้งซิว
ก็สีคมๆมาซะ
หาได้หอยก็ถือ
มามาพี่น้อง
หอยใส่ของเลยหอย
มาเก็บนำกันเด้อ
พุ่นไปหยิบขู่มาทำไม
มาเก็บนำกันเด้อ มาเก็บนำกันเด้อพี่น้อง
มันก็ใส่ ของ
ใส่ของ
เพิ่นสิพากันภูเขาเพิ่น เมื่อนำ
เฮ้ย ตัวนี้ก็กัดคือกันเนี่ย
<laughs>
โอ้ปลาเลี้ยงได้นี่นะ
โอ้ย
บ่ได้ ปล่อยเขาคุก
มันใหญ่มันใหญ่มันใหญ่
ปลาเลี้ยง ปลาเลี้ยงเบาถาดบ่าวแพงมาบ่ได้บ่ปล่อยเอาเขาขุมาเลย
หามากินแบบมันใหญ่
โอ้มันจีรอด
ปล่อยปลายังเนี่ย
เอามัน
นี่ใส่ปลาเลี้ยงนะ
ตะเพียนที่นี่
ใส่บ่เหม็นปลาเลี้ยงได้นี่ปลาธรรมชาติ
ตรงนี้พี่น้องกุ้ง
ขาวคักเลย
10 บาทโอ้ยบ่แพงล้ำตังบายเลยพี่น้อง เนี่ย เริ่มมืดนี่ก็เริ่มถือ
บ้านนะคุมมาแต่4 โมงมาให้มันห่อนๆนะบ่
มาเด้อพี่น้องเด้อมาเก็บกุ้ง นะพี่น้องเวลาสมมาพระควรเลยเด้อ เบิ่งเก็บน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย สาวแพงก็สิขอจบคลิปเนาะถ้าเบิ่งถ้าส้มอยู่คลิปสาวแพงเลยพี่น้องสบายดีสบายดีพี่น้องแคป สบายดี